สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wealth Brief กับผมธนงขันทองครับ นายแดนไฟแมนนะครับนักวิเคราะห์จากเครดิตสวิสออกมาให้ความเห็นว่าเอเชียจะได้รับผลกระทบที่ในแวดวงที่จำกัดนะครับจากการระบาดของโควิดรอบ2นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาและยุโรปกำลังเผชิญกับปัญหาของโควิด -19 นะครับที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับอาจจะมีผลกระทบต่ออเมริกากับยุโรปค่อนข้างที่จะมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามโลกตะวันตกตอนนี้มีการเปลี่ยนนะครับจากภาค service ไปยังภาค การบริโภคนะครับทำให้เอเชียซึ่งเป็นประเทศผู้ส่งออกได้รับประโยชน์เพราะฉะนั้นเองถ้าหากว่าเกิดโควิดรอบ 2 เอเชียก็จะไม่ได้รับผลกระทบมากนะครับลงรายประเทศนะครับนายแดนไฟแมนเลือกเกาหลีนะครับเกาหลีใต้เป็นประเทศที่น่าลงทุนมากที่สุดเนื่องจากว่าภายในประเทศไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องโควิดและการส่งออกของเกาหลีใต้ในค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะครับนอกจากนี้นะครับออสเตรเลียและสิงคโปร์ก็เป็นประเทศที่น่าลงทุนนะครับเนื่องจากว่าความรุนแรงของโควิด -19 นะครับลดน้อยลงมากและเขากล่าวเพิ่มเติมนะครับก็ตอนนี้กำลังเล็งกลับมาดูที่ฮ่องกงรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เป็นประเทศที่มีความเสี่ยงเรื่องโควิดนะครับถ้าหากว่ามีเรื่องวัคซีนเข้ามานะครับก็จะทำให้2ประเทศนี้น่าลงทุนครับติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด Subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ